สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น map เอ่อ Skibidi Tower Defense ซึ่งที่ผมทำคลิปเนี่ยเพราะว่า มีอีเวนต์ใหม่ เออไหนว่า มีอีเวนต์ใหม่ นี่เลย เอออีเวนต์อะไรวะ ไม่รู้ว่าแต่มีตัวดีหลายตัวอยู่เหมือนกัน มีแต่ไททันเลย เนี่ยกล่องเนี่ยทุกคนเกมมันหาจากไหน เกมมันหาจาก นี่ใช่ไหม งั้น ผมมีตัวแค่นี้ผมไปเล่นเลยดีกว่า เพลง ผมจะลองเล่นคนเดียวนะ ลองดูว่าจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็ผมจะไปลองหาสูตร ว่า ใช้ดิวมันจะผ่านไหม เอออันไหนฐานแล้ววะ ฐานเราอันไหนอันนี้ฐานเราใช่ไหม อย่างแรกก็วาง กอดไลท์แมน ตรงนี้รอบนึง ตรงนี้รอบนึง เฮ้ยวางได้สามสิบตัวเลยทุกคน เฮ้ยทำไมมันหลุดตั้งแต่เริ่มต้นนะ คนดูดิวางได้สามสิบตัว ยากน่าดูนะ วางได้สามสิบตัวน่าจะยาก นี่มีหลายคนเขาบอกว่า เจ้าไททันดิวแมนเนี่ยมันเริ่มหาง่ายแล้วก็ไม่มีคนใช้ ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วใช่ไหมทุกคน อันนี้ปล่อยมันเข้าฐานไปก่อนนะ เฮ้ย เก็บ อัปเกรดดิ มันกดอัปเกรดไม่ได้อะ ก็เข้าฐานแตกแต่ไม่เป็นไร เลือดฐานเราโคตรเยอะ นี่มันจะเป็นพวกเว็บแรกๆอยู่ ไม่น่าพังหรอกมั้ง ใช่ไหม ไม่เหลือ เละเลย อะไรครับเนี่ย ที่บอกว่าเริ่มต้นผมต้องหาเงินมาวางเจ้าลาทีวีแมน นี่ไงได้จิมจากนี้จริงด้วย โอเค งั้นผมจะลองเปลี่ยนแผนดู ลองเปลี่ยนใหม่ ข้ามมาเทดีกว่าแมว อ่ะ เข้าประตูไม่ได้ เดี๋ยวลองเก็บเงิน ปล่อยช่วงแรกเราวางตัวเงินก่อนแล้วเราค่อยไปอัพ ค่อยไปวางเจ้า ลาทีวีแมน แล้วก็ค่อยวางสปอตไลท์ตาม หรือว่าจะวางสปอตไลท์ก่อนดี ลาทีวีแมนก็ damage แรกปล่อยเขาผ่านไปก่อน ถ้ามันมีเสียงลมหรือเสียง คนอื่นที่ไม่ใช่เสียงผมเนี่ย แล้วเขาเสียงน่ะมันเข้ามาแทรกเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่า มันเป็นช่วงเช้า คนแถวบ้านผมจะเยอะมากเลย เขาก็จะมา เล่นด้วยกันคุยกัน โอเค ปอดไลท์ ระวังตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ได้ไหม skip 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 เร็ว skip เอา เอา skip ไม่ได้ เกลียดไหม โอ้เพิ่งมาให้ skip โอ้อะไรกันวะ มีสี่ร้อยระวังลาทีวีแมน ว่าลาทีวีแมนเขา damage แรง ไหวปะเนี่ย ยังไม่ไหวเลย skip ไปแล้วกัน ระวังลาทีวีแมนอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็น damage แบบสูงๆเลย เก็บตัวเงิน ไหวไหม โอ้ไม่น่ารอดละ โอ้ อะไรกันเนี่ย มามันถึงไม่รอด ต้องทำยังไงให้มันรอด เห็นนะ ไม่ใช่ มีเกมมือห้าสิบสาม ต้องทำยังไงให้มันผ่านทำยังไงก็ไม่ผ่าน อย่า งั้น อย่างนี้ ถ้า ใครมี ตัวเริ่มต้นที่ดี แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้มัน ก็ พิมพ์ชื่อมาแล้วผมจะไปแอดแล้วก็เทรดมาให้ผมลองใช้หน่อย ผมจะได้ผ่านไอ้ด่านเจ้าโหมดเนี่ย เพราะว่าถ้าผมไปนี่น่าจะ น่าจะไม่ผ่าน น่าจะผ่านยากถ้าผมยังใช้ตัวเดิม ก็ วันนี้ผมขอสัก สักห้าสิบไลค์ก็พอ แล้วก็ ฝาก กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดทุกอย่าง ยกเว้นกด dislike ก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบายครับ อ๋อ มัมมามี่อ่ะ เฮ้ย เป่ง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  แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรเนี่ย ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย